ให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ ความเป็นไปนะครับ แล้วก็ การปกป้องผองภัยให้กับ พระพุทธศาสนาของเรานะครับ ก็ ประเทศไทยผ่านมานะครับ ประวัติศาสตร์ประเทศไทย แต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ ก็ผ่านมายาวนานนะครับ ยุครัตนโกสินทร์นี่ก็ ยุคนายทองด้วงนี่ก็ เท่าไหร่200 ปีแล้วนะครับ ยุคกรุงศรีอีกนะครับ ยุคพระนารายณ์พระนเรศวรอะไรต่างๆ เป็นต้นนะครับ ที่เรา รักษา พระพุทธศาสนาของเราไว้นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็ แต่ก่อนมันไม่ได้เป็นโซเชียล แทบไม่น่าเชื่อนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะมันไวมากยิ่งเป็นโซเชียลนะครับ นี้นะครับ ใครๆก็ตามเนี่ยก็ พยายามจะไปคุมสื่อนะครับ คุมสื่อให้ได้นะคนมีอำนาจเอ่ยนะครับ คนมีอำนาจเอ่ย แล้วก็ ศาสนาคริสต์เอ่ยศาสนาอิสลามเอ่ยนะครับ แต่ว่าศาสนาพุทธเรา ไม่ได้มีบทบาทในสื่อมากนะแต่ว่า เราจะมีวัดเยอะถึง 40,000 วัดนะครับ ต้องช่วยกันรักษาไว้ปกป้องไว้นะครับ ผมก็ไม่อ้อมค้อมนะครับพูดตรงๆเลยนะคริสต์อิสลามเขาก็พยายามทำลายศรัทธา โดยการ ใช้สื่อโดยการใช้สื่อนะครับ ใช้สื่อมาทำลาย พระพุทธศาสนาของเรานะครับ คริสต์เขาก็เผยแผ่ในรูปการศึกษาโรงเรียนคริสต์ระดับ อนุบาลเลยนะ <laughs> โอ้โหน่ากลัว ปลูกฝังแต่อนุบาล จนถึง อนุบาลจนถึงมัธยมนะครับเด็กว่ามหาลัยแต่ว่าเด็กมหาลัยคุมมันก็อยู่มันอยู่ที่ความคิดของเขาละนะครับ ก็ ส่วนของมหาลัยก็ได้ความรู้จากชมรมพุทธต่างๆนะไม่ว่าชมรมพุทธของสายพระป่าก็ดี ของสายวัดพระธรรมกายก็ดีนะครับ ของสาย พระบ้านก็ดีอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับต้นนะครับ ก็ ต้องตื่นตัวนะครับชาวพุทธเราต้องตื่นตัวเพราะว่าช่วงนี้ ชาวพุทธเรา เป็นชาวพุทธแบบทะเบียนบ้านนะครับชาวพุทธแบบในทะเบียนบ้าน แบบในทะเบียนบ้าน อันนี้สมมุติเป็นทะเบียนบ้านเหมือนเป็นชาวพุทธในเอกสารนะครับ วัดก็ไม่ไปนะครับวัดไป อันนี้ก็คุยตรงๆบางที สายพระป่าเขาก็เน้นสอนที่จะให้บรรลุมรรคผลนิพพานไปเลยนะครับ บางทีพลาดเรื่องการสอนเรื่องทานนะครับเรื่องทานการให้ทานสำคัญนะครับการให้ทานสำคัญ ทานเป็นประดุจดังเสาเข็มนะครับที่จะค้ำยันค้ำจูพระพุทธศาสนาไว้นะครับ พระเราทำมาหากินไม่ได้นะครับไม่ได้เหมือนพระจีนพระญี่ปุ่นทำมาหากินได้ ไฟปุ่นตอนเช้าก็ไปทำงานนะครับตอนเช้าก็ไปทำงานเขามีเป็นตระกูลตระกูล พอตอนเย็นปุ๊บก็มาใส่ชุดพระนะครับเป็นพระด้วยเป็นคนบ้านด้วยนะ พระหินยานะของจีนเขาก็ปลูกผัก ทำน้ำเต้าหู้ทำอะไรต่างๆได้แต่พระไทยมหาเถรวาทเราเนี่ย ต้อง อาศัยการให้ทานบริจาคทาน ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการขอการบิณฑบาตขอแบบภริยะนะครับ ถึงจะอยู่ได้นะครับ คิดอิสลามมันก็โจมตีใหญ่นะเอานะข่าวพุทธมาลงบางทีปลอมเป็นพระบ้างอะไรพระบ้าง ก็ประสบการณ์ที่ผ่านมานะให้เจอหลวงพ่อ ที่นับถือนะที่วัดถ้ำอินทนินที่แม่สอดนะครับ ชื่อท่านจำหลวงพ่อสวัยมั้งครับท่านก็บวชพระตั้งนานประพฤติปฏิบัติดีนะสายพระป่านะครับ คิดก็เอามาเป็นแม่ชีนะเอาเป็นแม่ชีสวยเช่งเลยก็มาอยู่นะหลายสิบปีนะ ก็ให้ท่าให้ทางจนท่านก็พ่ายตัวเองท่านก็ยอมรับท่านก็สึกไปนะครับ แต่ก็ท่านก็ สร้างอนุสรณ์ความดีไว้ที่ศาลเจ้าพ่อพระวอนะเห็นไหมครับ พระพุทธรูปนาคปกองค์ใหญ่ พระพุทธประจำวันเสาร์นะครับ ไปกราบนะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับศักดิ์สิทธิ์ และน่ากราบน่าเคารพต้องกราบยิ่งกว่ากราบเจ้าพ่อพระวอเจ้าพ่อพระวอก็คืออนุสรณ์นักรบนะ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยสุดยอดกว่านะครับส่วนใหญ่ไปกราบเจ้าพ่อพระวอต้องมากราบพระก่อนแล้วไปกราบเจ้าพ่อพระวอนะครับ ก็ พระนารายณ์พระนเรศวรพระเจ้าตากสิน ครับ แม้แต่รัชกาลที่หนึ่งหรือรัชกาลยุคต้นรัชกาลที่รบทัพจับศึกนะครับ ก็เพื่อปกป้องสถาบันชาติ สถาบันชาติคือธงสีแดงนะคือ มีประชาชนอยู่ตรงนั้นนะเลือดนะประชาชนที่ต้องล้มตายล้มหายตายจากแต่ไม่ได้สลักชื่อท่านไว้ จำได้แต่บุคคลผู้นำคือกษัตริย์ แต่ต้องอาศัยกำลังประชาชนกำลังชาติชนชาติคือชาวพุทธนะครับช่วงนั้น ต้องปกป้องชาติ ชาวพุทธปกป้องชาติปกป้องพระศาสนานะครับ ปกป้องชาติ ศาสนาแล้วก็เติมมาด้วยกษัตริย์เป็นซึ่งว่าเป็นผู้นำผู้บริหารนะครับ ก็ ชาวพุทธเรา แม้เป็นชาวพุทธในทะเบียนบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นพรรคพวกเรานะครับ ก็ต้องตื่นตัวนะครับช่วงนี้ สื่อทำลายพุทธนะครับสื่อทำลายพุทธ ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นสื่ออิสลามนะครับยุคนี้นะครับ เงินมันเคลื่อนจากตะวันออกกลางมาได้ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันปกป้องนะครับ เขาเองก็พยายาม แทรกแซงมาในรูปคนมีอำนาจพรรคการเมืองนะครับ แล้วก็ไปนั่นแหละไปออกกฎหมายสถาปนากฎหมายออกมานะครับ ก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืม เลือกตั้งครั้งหน้าต้องพรรคเพื่อไทยโอลี่นะครับเพื่อไทยโอลี่ ก้าวไกลก็เขายังเป็นพรรคผสมคนรุ่นใหม่ครับเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยมีศาสนากันแล้ว พรรค ภูมิใจไทยก็ถือว่านึกถึงน้องเนวินนะศักดิ์สยามที่ชอบไว้ครับก็เป็นเหมือนพรรคอิสลามนะครับ เราต้องรวมพลังชาวพุทธพุทธบริษัท4นะครับ พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิการวมพลังกัน 80% ของชาวพุทธนะครับ อันนี้ 80% เนี่ยยังถูกพระมุนาเรายังถูกทำลายขนาดนี้นะครับแบ่งแยก จากสายมหานิกาย เป็นธรรมยุตนะครับมีแค่นิกายเดียวคือมหานิกายแบบเถรวาทนะครับเป็นนิกายมหาเถรวาทแยกเป็นสองคือมหานิกาย กับพระป่าธรรมยุตนะครับแยกสมัยร.4 อันนี้ก็ต้องคุยกันตรงๆนะครับ จะว่าจับจ้วงก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นหลักฐาน ครับ พระองค์ก็นั่นแหละบวชพอบวช ลี้ภัยทางการเมืองก็บวชปุ๊บก็ มาแยกสงฆ์นะครับเข่งกว่าอะไรเงี้ยแยกข้อวัด การปฏิบัติต่างก็ไม่คล้ายกันนะไม่ต่างกันแต่ว่าแยกข้อวัด เหมือน ไม่ค่อยร่วมลงอุโบสถสังฆกรรมด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ก็ แต่ว่าโดยพระท่านก็เข้าใจบางทีท่านก็ไปนอนยุคใหม่ท่านก็ไปนอนวัดเดียวกันเข้าใจกันสนทนาธรรมแต่ว่ามันก็ยังมีเส้นแบ่งครับอย่างเตะเตะใส่กันเข่งกว่าอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ก็คุยให้ฟังแบบตรงๆฝ่ายพระทิเบตหินยาอะไรต่างๆบางทีเขา เหมือนเขาเข้าวัดเป็นบางทีเขาหุงข้าวได้ต้มข้าวได้ทำกับข้าวได้อะไรต่างๆพระจีนหินยาอะไรเงี้ยปลูกผักได้ แต่ว่าเขาปรารถนาโพธิญาณนะครับไม่ธรรมดานะครับบวชแล้วไม่สึกเลยนะครับ เขาก็แน่เหมือนกันนะบวชไม่สึกบวชแล้วอยู่นานนะ บวชไม่สึกก็ตั้งใจปฏิบัติอะไรของเขานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เข้าวัดเขานะครับ แต่ว่านะครับก็ยัง กินเจ ถือศีลกินเจต้มผัก <laughs> ทำกับข้าวอะไรได้เงี้ย ก็ ขนาดยุคเหมาเจ๋อตุงก็โห ยุคช่วงนั้นนะเหมาเจ๋อตุงลัทธิคอมมิวนิสต์ก็ทำลายพระทำลายสงฆ์เยอะนะครับจะเอาแต่ลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับลัทธิคนมีอำนาจครับ แต่พระศาสนาเราก็อยู่ได้นะครับอยู่ได้เหมือนไม่ยืดหยุ่นเหมือนของเราไม่สู้ไม่หนีไม่สู้ไม่หนีทำความดีเรื่อยไปครับ ก็ พระท่านฆ่าไม่ได้อะฆ่าตีไม่ได้ฆ่าไม่ได้พระเรา เป็นคนนะเป็นคนปุถุชนนะศีลห้าเนี่ยบางทีมันก็ต้องหลับตาข้างหนึ่ง มึงมาด่าพระมึงมาฆ่าพระมึงมาตีพระ มึงปลอมคริสตอิสลามปลอมมาเป็นพระทำลายพุทธใช่ไหมก็ต้องทุบหัวบ้างอะครับ ไม่ได้เราต้องปกป้องบางทีต้องหลับตาข้างเดียวนะเราเป็นโยมยังไม่บรรลุธรรม ยังไม่เป็นธรรมกายโคตรภูมิยังไม่เป็นพระโสดาบางทีก็ต้องมีกำลังก็ต้อง เอาบ้างนะ ผมก็ตอนนี้55นะก็ยังพอมีแรงนะฮะปะทะ <laughs> แต่ว่าถ้า65นี่ก็ต้องคงไม่แล้ว60อะไรก็คงไม่แล้วครับ ช่วงนี้ก็ พยายาม เอามาพูดให้ฟังนะพูดให้ฟังเพราะว่า เยาวชนรุ่นหลังไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยครับห่อหมกกับสื่อที่มัน ปั้นมันแต่งมันส่งกำกับมาจากตะวันออกกลางแล้วโอ้ตีพระ ตายตายบาปกรรมไปใต้โต๊ะคนมีอำนาจหน่อยก็ มาทำลายพุทธ นะครับ ก็ดูวัดธรรมกายเป็นวัดที่เข้มแข็งที่สุดในโลกเผยแพร่พระศาสนาทั่วโลกเกือบ300วัดนะครับ โอ้อิสลามมันทุ่มเงินมารัฐบาลประยุทธ์มาทำลายพระทำลายสงฆ์ ปิดล้อมไม่ให้ทหารปิดล้อม มีภาพที่ไหนครับไม่เคยมี ทหารมาปิดล้อมวัด DSI ภาพ DSI มันก็ยังเล็กๆไง แต่ทหารนะครับทหารคือหน่วยความมั่นคงของชาติ ทำหน้าที่ปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหาแต่มาล้อมสถาบันพระศาสนา โอ้น่าอายนะครับ ทหารชาวพุทธต้องตื่นตัวปกป้อง นะปกป้องความมั่นคงทางด้านศาสนา นะครับ ปกป้องชาติสถาบันชาติด้วยศาสนาคือชาติ สถาบันชาติคือประชาชนที่นับถือพุทธศาสนาเกือบ 80% นะครับโดยความมั่นคงฟังไว้ให้ดี ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงอายุ 75 ปีพระศาสนาก็เรียวลงผู้คนห่างไกลจากพระศาสนา หน้าที่เราชาวพุทธต้อง ปฏิวัติ สร้างพระพุทธศาสนาเราให้เข้มแข็งนะครับอย่าให้อ่อนแอนะครับ พระศาสนาเป็นเรื่องของจิตใจนะครับ คือชวนคนให้ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ไม่ฆ่าไม่ลักไม่เจ้าชู้ไม่โกหกไม่ดื่มสุราคือเป็นคนที่ รักสะอาดเป็นระเบียบสุภาพตรงเวลาแล้วมีสตินะครับแล้วก็ เป็นคนที่อยู่ในสังคมได้นะครับถ้ามีศีลห้านะครับไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนคนอื่นนะครับ นี่แหละจะทำให้สังคมไทยเข้มแข็งเป็นสังคมที่ตอกเสาเข็ม รองรับความมั่นคงของประเทศไทยไว้นะครับ ถ้าเรายังดูดายมัวแต่ทำมาหากินอ้างว่าไม่มีเวลาสนใจพระศาสนาไม่มีเวลาไปวัด ไม่มีเวลาเอาลูกหลานมาบวชช่วงเข้าพรรษานั่นคือ ภัยอันตรายต่อพระศาสนายิ่งวัดร้างเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายนะครับ พม่ามีพระ 300,000 รูปนะครับ พระเทพพม่านะครับ 300,000 รูปประมาณ มีสื่อเข้ามาพระหายไปเป็นแสนนะครับน่ากลัวนะครับสื่อโซเชียลสื่อมีทั้งเทาทั้งดำ ขาวก็มีแต่ว่านั่นแหละใจคนเรามันจะลู่ลงต่ำ มันจะตามกระแสหรือมันไม่ทวนกระแสนะครับ หน้าที่เรานะครับต้องเข้มแข็งต้อง ชาวพุทธเราต้องเข้มแข็งนะครับต้องเข้มแข็งอย่างน้อย เรารักษาศีลห้าของเราให้ดีนะครับ ไม่ฆ่าไม่ลักไม่เจ้าชู้ไม่โกหก ไม่ดื่มสุราของมึนเมา ไม่ประกอบมิจฉาชีวะนะครับ ค้าอาวุธค้ายาพิษค้าสัตว์เพื่อนำไปฆ่า นะครับ ค้าอาวุธสงครามนะครับค้า แรงงานทาส อะไรต่างๆเป็นต้นนะและหน้าที่ชาวพุทธเราก็ต้อง นี่คือทำให้กำลังใจเราเข้มแข็งนะครับ ยุคนี้ไม่มีใครกลัวใครนะครับแต่ว่าถ้าคนที่เขาเข้าวัดปฏิบัติธรรมจิตใจเขาจะนิ่งจะเข้มแข็งนะครับ ไม่เผลอตามกิเลสนะครับแต่ว่าคนที่พ่ายแพ้ก็อยู่ในคุกนะตามใจกิเลสนะครับอดไม่ได้นะ ต้องยิงต้องฆ่าเขานะครับ ผมเองทะเลาะกับคนข้างบ้านนั้นต้องเก็บปืนไว้เลยนะครับ เก็บปืนไว้เลยนะครับ เอาออกมาไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวยิงมันนะครับ ต้องอดทนนะล็อกตู้เซฟไว้เลยนะครับ อันนี้เรื่องส่วนตัวนะครับแต่เรื่องพระศาสนาไม่ได้นะต้องเอาออกมาเลยนะครับต้องมาปกป้องเผยแผ่ธรรมปกป้องธรรมปกป้องพระสงฆ์นะครับ โดยเฉพาะไอ้สื่อทั้งหลายที่มันทำลายพุทธนะครับ ดูไทยรัฐมันโจมตีพระนิกรพระมหาพุทโธพระต่าง ท่านบริสุทธิ์มันโจมตีเป็นปีนะครับ แต่พอท่านบริสุทธิ์มันไม่ได้เสนอข่าวแค่แง็กแก๊กเดียว ก็ ถ้าเราไม่ตื่นตัวปกป้องสถาบันพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นสถาบันหัวใจ นะครับ ชาติศาสนาพระ ศาสนาเนี่ยเป็นหัวใจนะที่จะคุมชาติคุมกษัตริย์นะครับเป็นหัวใจ นะครับ เป็นศาสนาที่เป็นหัวใจนะครับ ประเทศไทยพังทลายล้มละลายแน่นะครับ โดยความมั่นคงถ้าแอบฟังอยู่ก็ เอาไปใช้นะครับเอาไปปกป้อง พระพุทธศาสนานะครับ อย่าให้คิดอิสลามมันมาคุมสื่อนะครับ มาใต้โต๊ะคนมีอำนาจนะครับ เขาเป็นสัญลักษณ์เขาคุมแล้วเห็นไหมครับ วันนอนะครับ ประธานรัฐสภาเป็นอิสลามนะครับแล้วก็ หมออ๋องที่ผ่านมาหมอสัตวแพทย์นะครับก้าวไกลอันนั้นก็เป็นคริสต์นะครับคริสต์ ครับแล้วก็นายกอนันต์ก็เป็นคริสต์ ที่ผ่านมาปี35แล้วก็ ประยุทธ์ก็เขยอิสลามนะครับสนธิบังนะครับอันนั้นก็คณะปฏิวัติก็อิสลามนะครับ ไพบูลย์คุ้มฉายาแล้วก็อิสลามแอบมานะครับ ไอ้ไพบูลย์สสปัดเศษนั่นก็อิสลามทั้งนั้นนะครับ แอบแฝงมานะครับทวีสอนส่องอย่างเงี้ย เข้ามาแฝงมาในรูปบุคคล แต่ว่าปริมาณของเชิงคนอำนาจเขาก็ยังน้อยอยู่ ยังไม่เยอะนะครับยังไม่เยอะ ยังไม่เยอะ เราต้องปลูกฝังลูกหลานเราตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เด็กๆนะครับ ใครถนัดใช้แรงใช้เรี่ยวแรงปกป้องสถาบันศาสนาเราก็ใช้แรง ครับ ใครใช้กำลังทรัพย์ก็ใช้กำลังทรัพย์ ใครใช้กำลังความคิดความกำลังสติปัญญาอย่างผมพูดเนี่ยพยายามพูดบ่อยๆมีลูกกันเยอะๆนะ ชาวพุทธเราอย่างน้อย3 คนครับอิสลามเขาไม่อั้น ครับ ด้ามขวานเรานะครับด้ามขวานเรา ด้ามขวาน ยังไงดี มันไม่มีขวานเนาะ เอาแว่นแล้วกันงั้น เนี่ยด้ามขวานเนี่ย แว่นตาเหมือนด้ามขวานนะ อันนี้เหมือนประเทศไทยด้ามขวานนะรักษาให้ดี รักษา ขาแว่นให้ดี มาเลเซียเขาลุกมาหมดแล้ว3 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วต้องระวังนะต้องระวัง ไม่ประมาท ไม่ประมาท ตอนนี้ราชการยังเป็นของเรานะครับ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ วันใดราชการเป็นของเขาหมดแล้ว มันก็น่าดูนะครับ ก็ต้องเพิ่มนะครับเพิ่มปริมาณหน่วยความมั่นคงของเราไว้เยอะๆนะครับเอาไปเป็นแสนเลยนะครับลงไปสักแสนนึงนะครับ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้กระจาย หลังละ 30,000 30,000นะครับปกป้องไว้นะครับ